ท่านก็ถามหันไปหาสมเด็จพระราชินีสุทิดาว่า ท่านเรียกว่าน้อง น้องเรามีรูปปั้นอาจารย์สันติกี่รูป ผมตกใจฮะ เพราะผมทำรูปเดียวที่พระราชวังไกลกังวล
อืม
ทำไมถามว่ามีกี่รูป พระองค์ตรัสได้ตอบได้
Wow.
อยู่ตำหนักนี้2เพคะ ตรงนี้3ตรงนี้4ฮะ นี่5นี่6 9อะครับ10ได้ฮะ
แล้วมาจากไหนอะคะ
นี่ไงมาจากไหนนี่ไง หัวใจผมก็เต้นตุบๆเลยอะ ผมก็หันไปหาพระองค์ พระองค์ก็ยิ้มแย้มพระสวนมาหาผม แล้วก็ยกพระหัตถ์ซ้ายขึ้นมา แล้วก็ตรัสว่า เราชอบมาก ขอโทษไม่ได้บอก เราเอาไปก๊อปปี้ เราชอบมากอาจารย์เก่งมากทำพ่อยิ้ม ผมบอกจริงๆผมมีลิขสิทธิ์นะ <laughs> ผมมีลิขสิทธิ์นะ ถ้าอยากได้ต้องขอ ในหลวงร.9หรือไม่ก็บอก